สวัสดีครับ ผมวีรภัทรนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของ arm นะครับ ว่า arm คืออะไร และมีผลต่ออนาคตของเรายังไง ไปดูกันครับ โอเคครับ อันดับแรกผมต้องเล่าย้อนความไปถึงยุคเรื่องแรกของคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ซึ่งเราจะมีสถาปัตยกรรมใหญ่ๆอยู่สองสถาปัตยกรรมที่ นิยมปัจจุบันนะครับ ก็คือตัวของ CISC กับตัวของ RISC หรือคือ เอ็กซ์ แปดสิบหก กับ arm นั่นเองนะครับ ตัวของ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อให้หนึ่งชุดคำสั่งที่เราป้อนลงไปนะครับ สามารถทำงานออกมาได้หลากหลายนะครับ คือเราจะเห็นได้ยังได้จากตัวของคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันของเรานะครับ ที่สามารถรองรับการทำงานได้หลากหลายมากๆนะครับ แต่ว่าในยุคเริ่มแรกของ arm นะครับ ก็ไม่ได้ออกมาดีอย่างที่เราเห็น ในปัจจุบัน ออกค่อนข้างมาจะเป๋ๆนิดนึงด้วยซ้ำไป เพราะว่าเนื่องจากว่าการคอนเซปต์การออกแบบของตัวของ arm นะครับ เราต้องการให้มันใช้ทรานซิสเตอร์ที่น้อยลง ใช้ การวงจรเหมือนอย่างง่ายที่สุด เพื่อที่มันจะประหยัดไฟให้มากที่สุดนั่นเองครับ ต่อมานะครับ เมื่อความต้องการในการใช้ Smart Device ต่างๆ คืออุปกรณ์พกพานะครับ มากขึ้น ตัวของ arm เริ่มเข้ามีเข้าเริ่มเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรม จำพวกนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ เราจะเห็นได้ชัด เนื่องจากว่าตัวของ arm นั้นจะมีข้อได้เปรียบในเรื่องของการใช้พลังงานที่น้อย ที่ประมวลผลที่มีขนาดเล็กลงนั่นเอง เพราะแบบนี้ชิปของ arm เลยค่อนข้างที่จะเหมาะกับการพกพาเสียมากกว่า เช่นจำพวกแล็ปท็อป สมาร์ทโฟน หรือว่าเครื่องเล่นเกมพกพา อย่างเช่น PlayStation Vita Nintendo Switch จำพวกนี้นะครับ เพราะว่าด้วยการลดชุดคำสั่งในการคำนวณของชิป arm นะครับ ลงทำให้มันประหยัดไฟมากกว่านี่เอง นอกจากนี้เนื่องจากว่าการทำงานของชุดคำสั่งที่ต่างกันแล้วทำให้ตัวของโปรแกรมบางโปรแกรมที่รันบน เอ็กซ์ แปดสิบหก ไม่สามารถรันบน arm ได้นั่นเอง นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัวของ arm ในยุคเริ่มแรกนั้นไม่ได้มีความนิยมเท่าที่ควร อืม ต่อมาจุดเริ่มต้นของ arm นะครับ จุดเริ่มต้นของ arm ที่เริ่มทำให้อุตสาหกรรม เอ้ย เริ่มที่ทำให้ เป็นที่น่าสนใจในอุตสาหกรรมชิปเซ็ตมากยิ่งขึ้นก็คือตัวเนื่องจากว่าตัวของ arm นะครับ เป็น เป็นการที่จะให้บริษัทต่างๆนะครับ ออกแบบในสถาปัตยกรรมเดียวกัน แต่ว่าแต่ละบริษัทก็จะมี เรียกว่าการผลิตออกมาที่แตกต่างกันนะครับจนกระทั่งตัวของ เอ่อ Qualcomm เอ้ย ไม่ใช่ตัวของ Snapdragon นะครับ ผลิตรุ่นแรกออกมาคือรุ่นของ แปดสองหนึ่ง Quad Core ที่มีการใช้ หกสิบสี่ บิตของ arm เป็นครั้งแรกนะครับ คือต้องเล่าย้อนความก่อนว่าในยุคแรกนะครับ ตัวของ arm จะเป็นแบบ สามสิบสอง บิตเท่านั้น พอมี หกสิบสี่ บิตขึ้นมาทำให้ตัวของสถาปัตยกรรม arm นะครับ มีความเร็วและความแรงเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัว นั่นจึงทำให้บริษัทต่างๆ เริ่มมองเห็นอนาคตของ arm และนำมาใช้กัน อย่างเช่น Microsoft นะครับ ที่เอามาใช้ในตัวของ แล็ปท็อป Surface นะครับ แต่ว่าได้ผลตอบรับออกมาไม่ดีเท่าที่ควร เนื่องจากว่าปัญหาในเรื่องของการที่เราจะ port โปรแกรมต่างๆ ลงมาในชิปเซ็ตของ arm เนื่องจากว่ามันมีชุดคำสั่งที่แตกต่างกันนะครับ โอเคครับ นอกจากนี้ arm ยังมีข้อได้เปรียบในเรื่องของ การที่ตัวของ arm นั้นจะมีโมเด็ม แอล ที อี มาอยู่ในตัวอยู่แล้ว ทำให้การเชื่อมต่อเครือข่ายความเร็วสูงต่างๆ เป็นไปได้ง่ายครับ เช่นพวก Wi-Fi อินเทอร์เน็ต สี่จี จำพวกนี้ ถึงแม้ว่าตัวของ Intel จะพัฒนามาใช้เองเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ประสิทธิภาพเข้ากับตัวของ arm ครับ ที่ซึ่งประหยัดไฟมากกว่าอยู่แล้วด้วย ในปัจจุบันก็มีข่าวว่าตัวของ เอ เอ็ม ดี ได้จับมือกับ Qualcomm เพื่อที่จะนำโมเด็ม แอล ที อี มาใส่ใน Ryzen Mobile เช่นเดียวกัน ทีนี้นะครับ ตัวของ arm เนี่ยเริ่มมีบทบาทมากขึ้นในปัจจุบันอย่างเห็นได้ชัด เราจะเห็นได้ชัดว่าในช่วงไตรมาสแรกของปีที่ผ่านมา หรือช่วงไตรมาสของ ไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วนะครับ ตัวของ Apple นะครับ ได้นำชิปของ arm มาผลิต ในตัวของ MacBook ของตัวเอง และออกมาได้ผลตอบรับอย่างดีเยี่ยมล้นหลามนะครับ ตัวของ โน้ตบุ๊ก Apple เอ็ม วัน นะครับ ได้ผลตอบรับออกมาที่ดีมากๆ เราจะเห็นได้ชัดว่า ตัวของในการรีวิวต่างๆนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องของการที่เอาโปรแกรมที่รันบน เอ็กซ์ แปดสิบหก มาใช้งานบน arm ด้วยการ emulate นั้นไม่มีปัญหาใดหรือมีปัญหาน้อยมากถึงมากที่สุดครับผม เราก็ต้องรอดูการอัปเดตของ Apple ต่อไป แต่ ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าตัวของ arm นั้นจะมีบทบาทมากขึ้นกับเราในอนาคตอย่างมากถึงมากที่สุด เพราะว่าเนื่องจากตัวของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน ของโลกนะครับ ก็ยังอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ก็ยังใช้ ซี พี ยู ของ arm เช่นเดียวกัน และตัวของ arm นั้นก็เริ่มจะครองตลาดมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้แทบจะพูดได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่า ซิปซิปชิปตัวของอุปกรณ์พกพา ทั้งหมดในโลกนะครับ เป็นตัวของ arm ที่เป็นคนครองตลาดนะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม Chayakorn Satpan วันนี้จะมาพูดถึงประวัติความเป็นมาของ arm หากอยากทราบว่าชิปเซ็ตแบบ arm ที่เราได้ยินกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันมาจากไหน ครั้งแรกถูกพูดถึงโดยใคร คงต้องย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ชิปเซ็ตแบบ arm ถูกพัฒนาครั้งแรกโดย Acorn Computer บริษัทผู้พัฒนาคอมพิวเตอร์สัญชาติอังกฤษ ผู้ออกแบบสถาปัตยกรรม Acorn RISC Machine ขึ้นเป็นครั้งแรก หรือที่เรียกสั้นๆว่า arm ซึ่งสถาปัตยกรรมนี้ถูกออกแบบจากพื้นฐานชิป หกห้าศูนย์สอง บี เป็นไมโครชิปสำหรับคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก และถูกนำมาใช้ครั้งแรกในเครื่อง Acorn Business Computer หรือเครื่อง เอ บี ซี ที่ต้องการนำมาสู้กับคอมพิวเตอร์ของ ไอ บี เอ็ม ณ ขณะนั้น ซึ่งก็ทำให้ Acorn Computer มีชื่อเสียงอย่างมากในการพัฒนาไมโครชิปสำหรับคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก ทำยอดขายเครื่องออกไปได้ถึง ห้าแสน เครื่องทั่วโลก นอกจากนั้นยังได้เริ่มทำสัญญากับหลายๆ บริษัทใหญ่ทั่วโลก เช่น Apple Digital Semiconductor และ Oracle เพื่อนำเอาสถาปัตยกรรมแบบ arm ไปใช้ และได้ส่วนแบ่งทางการตลาดจากการให้ยืมสถาปัตยกรรมไปใช้ และขายลิขสิทธิ์ในการนำไปออกแบบเป็นชิปเซ็ตของตัวเอง และปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น arm Holding ถือครองโดย SoftBank ของญี่ปุ่น ทีนี้ RISC นี่มันคืออะไร ชิปเซ็ตประมวลผลแบบ arm หรือเรียกเต็มๆว่า Advanced RISC Machine คือการออกแบบตามสถาปัตยกรรม RISC เป็นหลัก Reduced Instruction Set Computing หรือเป็นการลดจำนวนชุดคำสั่งในการคำนวณ ซึ่งตอนแรกออกแบบมาเพื่อที่นำมาประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ให้ได้แทบทุกชนิด เน้นการประหยัดพลังงานเป็นหลัก ทำให้การออกแบบตัวชิปเซ็ตค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ ใช้ทรานซิสเตอร์ที่น้อย และขนาดของซิลิคอนที่เล็ก มีวงจรอย่างง่าย เป็นแบบนั้นเพราะต้องการประหยัดพลังงานมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และเพราะแบบนี้เองชิปเซ็ตแบบ arm หรือ RISC จะค่อนข้างเหมาะกับอุปกรณ์พกพาเสียมากกว่า เช่น แล็ปท็อป แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟน หรือแม้กระทั่งเครื่องเล่นเกมพกพาอย่าง PlayStation Vita และ Nintendo Switch และด้วยการลดคำสั่งการคำนวณของชิปแบบ arm เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงนำโปรแกรมแบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก มาใช้บน arm ไม่ได้ เพราะขนาดของชุดคำสั่งต่างกัน ปกติแล้วเราจะพบเห็นชิปเซ็ตสถาปัตยกรรม arm ได้บนอุปกรณ์พกพาแทบจะทุกชนิด แต่อาจจะออกแบบโดยบริษัทที่ต่างกัน แต่ออกแบบบนสถาปัตยกรรมเดียวกัน ซึ่งที่เราน่าจะคุ้นชินและติดหูมากที่สุดก็คือ Qualcomm Snapdragon บนสมาร์ทโฟน ก็ใช้สถาปัตยกรรม arm เช่นเดียวกัน แต่หลังๆตลาดของชิปเซ็ต arm มันเริ่มมีความสนใจมาจาก Snapdragon รุ่น แปดสองหนึ่ง Quad Core ที่เริ่มใช้สถาปัตยกรรมแบบ หกสิบสี่ บิต arm ที่ให้ประสิทธิภาพความเร็วที่มากกว่าเดิมที่เป็น สามสิบสอง บิตอย่างมาก และหลังจากนั้นตลาดชิปเซตแบบ arm ก็ยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีก ตอนที่ Snapdragon แปดสามห้า ซึ่งเป็นชิปเซตแบบ arm ตัวแรก ที่มีสเปคถึง แปด คอร์ หรือ Octa Core ทำให้ยิ่งมีกำลังในการประมวลผลมากขึ้น ความเร็วที่มากขึ้น ทำให้ Qualcomm โด่งดังในตลาดของ arm ในสมาร์ทโฟนไปโดยปริยาย แต่ชิปประมวลผลแบบ arm ก็ไม่ได้โด่งดังแค่ในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนนะครับ เพราะเริ่มมีโน้ตบุ๊กที่หันมาใช้ arm เหมือนกัน ด้วยความที่มันกินไฟน้อยกว่า อย่างเช่น Microsoft Surface Pro X ที่ให้ประสิทธิภาพการประมวลผลแรงพอๆกับชิประดับเดสก์ท็อปบางตัว ถึงแม้จะเจาะขายได้แค่ตลาดระดับผู้ใช้งานทั่วไป เพราะมีความจำกัดด้านโปรแกรม แต่ด้วยความที่ชิป arm สามารถฝังโมเด็มเครือข่ายลงไปได้ เลยพอจะเอามาสู้ได้อยู่บ้าง และในขณะเดียวกัน Apple ผู้ที่ผลิตชิปเซตของตัวเองมาตลอด ตั้งแต่รุ่น เอ พี แอล ศูนย์ศูนย์เก้าแปด ที่เริ่มใช้ใน iPhone รุ่นแรก ก็เริ่มใช้ชิปประมวลผลแบบ arm เรื่อยมา จนกระทั่งชิป Apple เอ สี่ ถือกำเนิด ที่เรียกได้ว่าเป็น Game Changer ของ Apple เลยทีเดียว เพราะชิปนี้ถูกพัฒนาไปอยู่แทบจะทุกอุปกรณ์ของ Apple ณ ปัจจุบัน เป็นบรรพบุรุษของทุกตัวตั้งแต่ เอ ไฟว์ จนถึงชิปในปัจจุบันเลยทีเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ arm ที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับ ผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม เนี่ยดียังไง เรามักจะเห็น ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม เนี่ยอยู่ในโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์พกพาขนาดเล็ก พวกแท็บเล็ต แท็บเล็ตอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วทำไมถึงเป็น ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม ที่มาอยู่ในโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะครับ เนื่องด้วย ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม เนี่ยเป็น ซี พี ยู ที่มีขนาดเล็ก แล้วก็ประหยัดพลังงานต่างจาก เอ็กซ์ แปดหก นะครับ ที่ยังมีขนาดที่ใหญ่กว่าและยังควบคุมความร้อนมาอยู่บน เอ่อ อุปกรณ์ขนาดเล็กอย่างแท็บเล็ตหรือมือถือไม่ได้นะครับ เราจึงได้ใช้ ซี พี ยู A เขาจึงได้ใช้ ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม เนี่ยมาอยู่ในพวกอุปกรณ์พกพาเช่นแท็บเล็ตมือถือเป็นต้นอย่างเงี้ย ด้วยความประหยัดพลังงานและรีดประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะ ได้ดีมากถึงมากที่สุดเลยนะครับ และปัจจุบันเนี่ยมีการนำ ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม ที่เคยอยู่ในมือถือหรืออุปกรณ์พกพาขนาดเล็กนะครับ มาพัฒนาอยู่บน MacBook ของบริษัท Apple นะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่าบริษัท Apple เนี่ยไม่ว่า MacBook แต่ละตัวจะใช้แต่ ซี พี ยู ของทางด้าน เอ็กซ์ แปดหก อยู่เสมอมานะครับ แต่เมื่อได้นำ ซี พี ยู ARM มา พัฒนามา develop ให้มาอยู่บนบน MacBook เนี่ย ที่อยู่ในชื่อของ M ใน ชิป เอ็ม วัน เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าเป็น ซี พี ยู ที่ คงประสิทธิภาพที่สูงถึงมากถึงในระดับตัวท็อปๆของ เอ็กซ์ แปดหก เลยนะครับ ด้วยข้อดีทั้งด้านประหยัดพลังงานแล้วยัง มีความเร็วที่แรงพอๆกับ ประมาณ Core ไอ เก้า Core ไอ เจ็ด ของด้าน เอ็กซ์ แปดหก เลยนะครับ แล้วในเรื่องการประหยัดพลังงานด้วย เอ่อ โปรเซสเซอร์ ห้า นาโนเมตรเนี่ย ซึ่งถือว่าเล็กที่สุด ในระดับโลกเลยนะครับ แล้วในเรื่องทรานซิสเตอร์เนี่ย ถูกยัดมาถึง สิบหก ล้านทรานซิสเตอร์ ซึ่งไม่มี MacBook ตัวไหนนะครับ เคยถูกยัด ซี พี เอ่อ ทรานซิสเตอร์มาถึง สิบหก ล้านทรานซิสเตอร์ เราก็จะเห็นได้ว่า MacBook ที่เป็น ซี พี ยู เอ็กซ์ แปดหก ยังไม่เคยยัดทรานซิสเตอร์มากถึงขนาดนี้ และในเรื่องประหยัดพลังงานในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ เมื่อมันเป็นชิป ARM เนี่ย มันก็จะประหยัดพลังงานเป็นอย่างมาก และเมื่อมารันอยู่ในโน้ตบุ๊กเนี่ยทำให้ประหยัดพลังงานมากถึงมากที่สุด เรามักจะเห็นได้ว่าโน้ตบุ๊กหรือ MacBook เก่าๆ รุ่นเก่าๆเนี่ย จะมีอายุแบตการใช้งานได้ไม่นานเท่า ซี พี ยู ARM ชิปตัวใหม่นะครับ ที่มีระยะการใช้งานถึง สิบ ชั่วโมง และด้วยในเรื่องของเอ่อด้าน Machine Learning นะครับ และทาง ถ้าเราย้อนกลับไปดู MacBook ตัวเก่าที่ใช้ชิป ซี พี ยู เอ็กซ์ แปดหก เนี่ย ในด้าน Machine Learning เนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าตัว ซี พี ยู ARM เลยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ซี พี ยู ARM เนี่ย สามารถดันประสิทธิภาพในด้านของ Machine Learning ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่แล้วเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตเนี่ย ซึ่งสามารถทำได้ดีกว่าตัว เอ็กซ์ แปดหก ที่เคยมีมาใน MacBook แล้วในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ ในอนาคตเนี่ยจะมีการนำแอปพลิเคชันที่เคยอยู่ในมือถือเนี่ย มาอยู่บน MacBook ซึ่งยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยนะครับ แม้ เอ็กซ์ แปดหก ก็ยังไม่เคยทำ เราก็จะอนาคตเราก็อาจจะเห็นได้ว่า MacBook ที่มี ซี พี ยู ARM เนี่ยจะสามารถรันแอปพลิเคชันที่อยู่ในพวก iPhone หรือ iPad เนี่ยมารันใน MacBook ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เอ่อโปรแกรม เอ่อ Integrate โปรแกรมจำลองพวก Android หรือสวิตช์ไปฝั่ง Windows นะครับ ใช้ของใช้ โอ เอส ของ Mac แต่ว่ารัน แอปพลิเคชันของ Mac ที่เคยที่อยู่ในมือถือได้นะครับ แล้ว ในเรื่องของ เอ่อตัวชิป ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม เอ อาร์ เอ็ม ตัวเนี้ย ถูกพัฒนาเป็นชิปที่ขนาดเล็กแล้วในชิป ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม เนี้ยอัดแน่นไปด้วยไม่ว่าจะเป็น จี พี ยู หรือ แรม นะครับ ซึ่ง ในชิปชิปเดียวเนี่ย มีทั้ง แรม ทั้ง จี พี ยู ต่างจาก เอ่อพวกโน้ตบุ๊กหรือ MacBook เก่านะครับ ที่จะเป็น ซี พี ยู ก็ ซี พี ยู เลย แรม ก็จะ แรม เลยจะอยู่ใน คนละส่วนเลยนะครับ แต่ ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม ตัวนี้ถูก ถูกออกแบบให้สามารถ มีทั้งแรมมีทั้ง จี พี ยู อยู่ใน ซี พี ยู อันเดียวกันเลยนะครับ และด้านประสิทธิภาพการกินไฟที่ต่ำนะครับ เราก็จะ เห็นได้ว่าอนาคตเนี่ยเราอาจจะ ได้พบโน้ตบุ๊กที่มี เอ่อเวลาระยะเวลาการใช้งานโดยไม่ชาร์จแบตเนี่ยอาจจะถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยก็ได้ ซึ่งถ้าถึงขนาดนั้นเนี่ยจะนับว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มีการ ประหยัดพลังงานที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วในด้านความเร็วเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับชิป ซี พี ยู ของ พี ซี เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ย ความเร็วเนี่ยทำได้ดี ในระดับที่ว่าเกิน คาดหมายที่ไม่มีใครคิดว่า ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม จะทำได้นะครับ และในด้านของการจัดการข้อมูลเนี่ย เมื่อ ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม ถูกพัฒนามาอยู่ใน MacBook แล้วเนี่ย นับว่าเป็น ซี พี ยู A เป็น ซี พี ยู ตัวแรกที่สามารถจัดการข้อมูลได้เยอะ ซึ่ง เมื่อเทียบกับตอนที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยเยอะกว่าหลายเท่าเลยนะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยผมคิดว่า ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม เนี่ยจะพัฒนาได้ มากถึงมากที่สุด หรืออาจจะครองตลาดแทน เอ็กซ์ แปดสิบหก ที่ครองอยู่ในปัจจุบันเลยนะครับ อ่าขอบคุณนะครับ จบการสนทนาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ก็ในส่วนของผมนะครับก็จะมาอธิบายแล้วก็เปรียบเทียบถึงความแตกต่างระหว่าง ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม กับ ซี พี ยู เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ซี พี ยู สอง ตัวนี้ก็คือ ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม กับ ซี พี ยู เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยจะมีความแตกต่างกันที่ชุดคำสั่งของ ซี พี ยู นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็จะเป็น ซี ไอ เอส ซี กับ อาร์ ไอ เอส ซี ซึ่ง สองตัวนี้มีความแตกต่างกัน ถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ย อาร์ เอส ซี จะมีการทำงานที่สั้นกว่า ซี ไอ เอส ซี เป็นแบบเหมือนกับภาษาเครื่องแล้วก็มา in execute เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเป็น ซี ไอ เอส ซี เนี่ยต้องเครื่องเสร็จก็ต้อง micro code micro instruction ถึงจะ execute อะไรเงี้ยครับ ดังนั้นข้อแตกต่างของสองตัวเนี่ยมันมีแน่นอนครับ เริ่มจาก เอ็กซ์ แปดสิบหก ก่อน ต่างกันยังไง เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยใช้ชุดการทำใช้ใช้ชุดคำสั่งแบบ ซี ไอ เอส ซี นะครับ ทีนี้ข้อดีของ ซี ไอ เอส ซี เนี่ยจะมีลักษณะที่เขียนโปรแกรมได้ง่าย ทีนี้เขียนความใช้ความจำน้อย มีการใช้คำสั่งที่ซับซ้อนได้ดี อย่างเช่นคำสั่งที่มีลักษณะยาวๆ หรือพวกลูปอะไรพวกนี้ครับ ที่ มันวุ่นวาย คำสั่งทางลัดบางคำสั่งเนี่ยสามารถทำงานได้เร็วกว่าตัวของ ไอ เอส ซี ทีนี้ ข้อเสียของมันก็มี มันไม่ได้มีแต่ข้อดี ข้อเสียของมันก็คือชิปของ ซี พี ยู แบบ ซี ไอ เอส ซี เนี่ยจะมีขนาดใหญ่ เนื่องด้วยว่าที่มันมีขนาดใหญ่ มันจะต้องมาพร้อมกับการใช้พลังงานที่สูง แล้วทีนี้ในเมื่อมัน สามารถทำงานกับ คำสั่งที่มีขนาดใหญ่ หรือโครงสร้างโค้ดยาวๆ พวก for loop while loop อะไรอย่างนี้ ดังนั้นมันจะต้องมีการทำงานที่ช้ากว่า เพราะว่ามันทำงานมันทำงานเยอะเอาง่ายๆ มันก็เลยส่วนใหญ่ ซี ไอ เอส ซี หรือก็จะออกแบบมาให้ สำหรับพวก ซี พี ยู เอ็กซ์ แปดสิบหก ที่ ที่ใช้บน พี ซี หรือเซิร์ฟเวอร์ ใช้งานเป็นหลัก ส่วนใหญ่เราก็จะเห็น เราก็จะเห็นว่า คนที่ผลิต ส่วนใหญ่พวกพวกที่ผลิตก็จะเป็น ที่เราเห็นบ่อยๆก็จะมี เอ เอ็ม ดี หรือ Intel ที่เป็น ตลาดใหญ่ ต่อไปก็จะเป็นชุดคำสั่งของ ไอ เอส ซี ที่เป็น ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม นะครับ ข้อดีข้อดีของ ไอ เอส ซี เนี่ยจะมีลักษณะที่แบบว่าชุดคำสั่งมันจะมีขนาดสั้นก็คือ มันจะทำงานให้จบภายในหนึ่งนาฬิกาหนึ่งลูกก็คือ มันจะทำงานได้เร็วก็คือเหมือนกับเหมือนกับมีกล่องกล่องนึงอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำงานให้เสร็จภายในหนึ่งกล่องนึงนั่นก็คือหนึ่งกล่องก็ถึงชุดคำสั่งอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ด้วยความที่ว่าชิปของ ไอ เอส ซี หรือ ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม เนี่ยมีมีขนาดเล็ก ดังนั้นพลังงานที่มันกินมันก็จะน้อย โค้ดก็จะสั้นๆอะไรประมาณนี้ครับ แล้วโครงสร้างมันก็จะไม่ซับซ้อน แต่ทีนี้ในเมื่อเราพูดถึงข้อดีไปแล้วก็ต่อด้วยข้อเสียกันดีกว่า ข้อเสียของมันก็คือ ไม่สามารถทำงานบางชุดคำสั่งได้ อย่างเช่นคือชุดคำสั่งที่มีลักษณะความยาวมากๆ อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมได้ จำกัด บางครั้งอาจจะมีการใช้หน่วยความจำที่ไม่จำเป็นเพื่อ เก็บ เก็บข้อมูลโค้ดก็พวก cache อะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ที่ เอ อาร์ เอ็ม เนี่ยมันจะอ่ามันมันจะเหมาะก็จะเหมาะกับพวกอุปกรณ์พกพาขนาดเล็กหรือโทรศัพท์มือถือ อะไรเงี้ยครับ ข้อสรุปของ ของอ่าชุดคำสั่งเนี่ยของสองตัวเนี่ยมันไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ เนื่องจากมันชุดคำสั่งมันมีความแตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อเอา ชุดคำสั่งมาข้ามสถาปัตยกรรมมันข้ามไม่ได้นะครับ ก็ ข้อแตกต่างของ เอ อาร์ เอ็ม กับ เอ็กซ์ แปดสิบหก ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณ เจอกันใหม่
สวัสดีครับ ผมนายสุวัฒน์ พุทธบุรีนะครับ ผมจะมาพูดถึงตัวอย่างอุปกรณ์ที่ใช้ชิปสถาปัตยกรรม เอ อาร์ เอ็ม นะครับ โดยปกติแล้วชิป อ่า เอ อาร์ เอ็ม เนี่ยจะอยู่ในอุปกรณ์พกพาซะส่วนใหญ่นะครับ อ่า เช่นโทรศัพท์แท็บเล็ตนะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์แบบ always on นะครับ ซึ่งก็คือมีการทำงานตลอดเวลานะครับ อ่า และด้วยความที่ชิป เอ อาร์ เอ็ม เนี่ยให้ความเร็วที่ดีแล้วก็ อ่า กินไฟน้อยนะครับ จึงทำให้ชิปตัวนี้เหมาะมากๆเลยที่จะใช้ใน อ่า อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกชิปของ อ่า Qualcomm Snapdragon แล้วก็ตระกูล A ทั้งหลายของ Apple นะครับ ซึ่งชิปพวกนี้เป็นชิป เอ อาร์ เอ็ม ที่ใช้ในพวกอุปกรณ์โทรศัพท์แท็บเล็ตพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ทาง Apple เนี่ยเขาได้มีการเปิดตัวชิปใหม่นะครับ ซึ่งก็คือชิป เอ็ม วัน ครับ ซึ่งเป็นชิปสถาปัตยกรรมแบบ เอ อาร์ เอ็ม นะครับ โดยทาง Apple เขาจะเอาเจ้าชิปตัวนี้มาแทนที่ อ่า ชิปตัวเก่าที่เป็นของ Intel ในรูป อ่า ในชิปสถาปัตยกรรม อ่า เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ใน MacBook รุ่นเก่าของเขาครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยชิป เอ อาร์ เอ็ม จะไม่ค่อยนิยมนำมาใส่ใน อ่า แล็ปท็อปสักเท่าไหร่นะครับ เอ่อ เพราะว่าไอ้ด้วยความที่แล็ปท็อปปกติส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ชิปสถาปัตยกรรมที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ซึ่งทำให้โปรแกรมส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยสามารถใช้งานได้ใน อ่า ชิปสถาปัตยกรรมแบบ เอ อาร์ เอ็ม นะครับ เพราะว่ามันใช้ภาษาที่เขียนแตกต่างกันนั่นเองครับ แต่ว่าจริงๆแล้วทาง Microsoft เองเขาก็เคยได้นำชิปตัวนี้มาใส่ในแล็ปท็อปของเขานะครับ ซึ่งเป็นแล็ปท็อปรุ่น อ่า Microsoft Surface นะครับ แต่ด้วยความที่ชิป เอ อาร์ เอ็ม กับโปรแกรมที่เป็นแบบภาษา อ่า ของชิปสถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ มันไปด้วยกันไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยทำให้มันใช้งานได้ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับ อ่า แต่ว่าทาง Apple เนี่ยเขาทำได้นะครับ เพราะว่าเขามีระบบ Ecosystem ของเขานะครับ ซึ่งก็คือ อ่า เขามีระบบ โอ เอส ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า iPhone iPad นะครับ ซึ่งในอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็เป็นชิปแบบ เอ อาร์ เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยสามารถทำให้ใช้งานพวกอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ ไอ้พวกโปรแกรมต่างๆที่อยู่ใน เอ่อ iPhone iPad โอ เอส นะครับ สามารถเอามาใช้งานใน Mac โอ เอส ได้นะครับ เพราะว่าเป็นชิปสถาปัตยกรรมแบบเดียวกันนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับ ชิป เอ็ม วัน เนี่ยยังเป็นที่ฮือฮาเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางด้วยนะครับ นั่นก็เพราะว่าชิป เอ็ม วัน เนี่ยสามารถแบบมีประสิทธิภาพได้ดีกว่าชิปที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก ในแล็ปท็อปตัวท็อปหลายๆตัวเลยนะครับ แถมยังกินไฟน้อยกว่าอีกด้วย และนี่นะครับก็เป็นผลการทดสอบของชิป เอ็ม วัน กับชิปต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่าชิปของ Apple เนี่ยทำความเร็วได้ดีมากๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมชิปที่เป็นชิป เอ็ม วัน เนี่ยถึงเร็วกว่าชิป เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ นั่นก็เพราะว่าชิป เอ อาร์ เอ็ม อ่า หรือ เอ็ม วัน ของ Apple เนี่ยเป็นรูปแบบแบบ เอส โอ ซี นะครับ ซึ่งก็คือเขาจะรวมเอาสิ่งสำคัญต่างๆมาไว้ใกล้ๆกันนะครับ ทั้ง ซี พี ยู จี พี ยู Neural Engine Input Output ต่างๆนะครับ มารวมอยู่ในที่เดียวกันนะครับ ทำให้ อ่า มันไม่ต้องส่งข้อมูลอะไรไปไกลนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันจึงทำให้มันมีความเร็วมากๆ แถมยังประหยัดไฟมากๆอีกด้วยครับ ต่างจาก เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ที่มันไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันสักเท่าไหร่ครับ เห็นข้อดีของชิป เอ็ม วัน ของ Apple เยอะขนาดนี้แล้ว แน่นอนครับ มันก็ต้องมีข้อเสียด้วย นั่นก็เพราะว่า เอ่อ เจ้าชิป เอ็ม วัน เนี่ยยังเป็นชิปที่ค่อนข้างใหม่อยู่นะครับ จึงทำให้โปรแกรม เอ่อ ส่วนนอกบางตัวนะครับ เช่นพวกของ Adobe เอย อะไรแบบนี้นะครับ บางตัวมันไม่สามารถรันได้นะครับ จึงทำให้การจะใช้โปรแกรมพวกนี้ยังคงต้องพึ่งตัวแปลภาษาจาก โปรแกรมที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก มาเป็น เอ อาร์ เอ็ม อยู่นะครับ อ้าว แล้วแปลภาษามันแตกต่างจากปกติยังไงอ่ะ นั่นก็เพราะว่าการแปลภาษานะครับ มันสามารถแปลภาษาของโปรแกรมได้แค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ไม่สามารถแปลได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงทำให้ เอ่อ ไม่สามารถใช้โปรแกรมที่เป็นของ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในชิปที่เป็น เอ อาร์ เอ็ม นะครับ และด้วยความที่ต้องใช้การแปลภาษานะครับ ทำให้โปรแกรมนอกที่เป็นของ เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ย มาใช้งานบน เอ อาร์ เอ็ม เนี่ยได้ไม่ลื่นไหล แล้วก็ไม่ได้ประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการแปลภาษาเนี่ยสามารถแปลภาษาได้แค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่า ทาง Apple เขาต้องแก้ปัญหาได้ ไม่ ไม่ก็ บริษัทต่างๆเนี่ยเขา ออกแบบโปรแกรมต่างๆ ให้สามารถ support ได้ใน เอ อาร์ เอ็ม มากขึ้นนะครับ และผมยังเชื่ออีกว่าในอนาคตเนี่ยเราคงจะเริ่มเห็นว่ามีการนำชิป เอ อาร์ เอ็ม เนี่ยมาใช้งานในแล็ปท็อปมากขึ้นแน่นอนครับ และนี่นะครับก็เป็น ตัวอย่างของอุปกรณ์ที่ใช้ชิป เอ อาร์ เอ็ม นะครับ